สวัสดีครับนักเล่นทุกท่าน วันนี้ผมมีผลการเปลี่ยนแปลงของสาย แต่ละชนิดแต่ละรูปแบบมาให้ฟังกัน ว่าเปลี่ยนสายสัญญาณแล้วเป็นอย่างไร เปลี่ยนสายไฟแล้วเสียงเป็นอย่างไร รวมถึงเปลี่ยนสายลำโพง แล้วก็ทั้งระบบเลยเนี่ยเป็นอย่างไร และสายที่ผมจะเอามาเปลี่ยนในวันนี้เป็นสายของ EDL ครับ EDL เป็นสาย น้องใหม่แต่ผู้ผลิต เก๋าและเก่าอยู่ในวงการเครื่องเสียงนะครับ เรียกว่าคร่ำหวอดมาอย่างยาวนาน รู้ว่าเสียงที่ น่าฟังเป็นอย่างไร เสียงแบบไหนจะถูกใจนักเล่น และที่สำคัญคือเขาเอาเทคโนโลยีระดับสุดยอดทางการแพทย์มาใช้กับสายของเขา ซึ่ง หลายคนอาจจะงงว่า มันทำได้ด้วยเหรอ เอาเทคโนโลยีทางการแพทย์เนี่ยนะ เอาแม่เหล็กมาใช้ในสายเนี่ยนะ มันจะเป็นอย่างไร ต้องเรียนให้ท่านทราบว่าถ้าเราเข้าใจเรื่องเสียง แล้วเรารู้จักเทคโนโลยี เราสามารถเอาสองสิ่งนี้มาผสมกันได้ ให้มีความลงตัว และเกิดเสียงอย่างที่เราต้องการได้ เริ่มต้นด้วยเราจะเปลี่ยนสายสัญญาณ EDL ในรุ่น Ultra Max IC เข้าไปในระบบนะครับ แล้วเราจะดูว่าเสียงเป็นอย่างไร หลังจากนั้นเราก็จะเปลี่ยนสายไฟในรุ่นเริ่มต้นของเขาก็คือ Ultra Max MK2 นะครับแล้วสุดท้ายก็เป็นที่สายลำโพงนะครับ ที่ขณะถ่ายทำอยู่วันนี้เนี่ยยังเป็นตัวต้นแบบอยู่ แต่เป็นต้นแบบที่ฟังแล้วแบบโอ้โหติดหูทีเดียวครับ ก็คือ Ultra Max จะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนในการฟังกันเลยครับ เริ่มต้นเลยเนี่ยเราก็เอาสายสัญญาณของ EDL ใส่แทนสายเดิมของระบบนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า จะเป็นอย่างไร เหตุผลที่เอาสายสัญญาณเริ่มต้นก่อนเพราะว่าฟังง่ายครับ แล้วก็ชัดเจนที่สุด เพราะว่าสายสัญญาณเนี่ยเมื่อสักครู่นะครับ เราก็ลองเปลี่ยนสายสัญญาณจากสายธรรมดาเนี่ยเป็นสาย EDL ไปแล้ว สิ่งที่เปลี่ยนแปลงและได้เพิ่มขึ้นมาก็คือ timing ครับ จังหวะเร็วและช้า ย้ำเน้นช่องว่างช่องไฟของดนตรีเนี่ยมีความเป็นระเบียบขึ้น เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างถูกจัดองค์ประกอบให้มีความสมบูรณ์ เสียงไหนเร็วก็เร็ว เสียงไหนช้าก็มีลีลา ช่องว่างช่องไฟดีขึ้น เหมือนทุกเสียงเนี่ยทำงานเชื่อมโยงสอดประสานกันดีขึ้น น้ำหนักเสียงก็ชัดเจนด้วยครับ มันส่งผลต่อรายละเอียดเพราะว่ามันเป็นสายสัญญาณนะครับ แต่เขาไม่ได้เปลี่ยนโทนเสียง ไม่ได้เปลี่ยนบุคลิกนะครับ เรียกง่ายๆว่าคือทุ้มไม่หนาปริมาณไม่เพิ่มขึ้น และไม่ใสหรือว่าไม่หวานไม่เนียนอะไรอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้น เพราะอย่างนั้นเนี่ยมันเป็นการเติมแต่งบุคลิก แต่ EDL ไม่ใช่ครับ EDL ทำเสียงเดิมๆเนี่ย ให้มีช่องว่างช่องไฟมีน้ำหนัก แล้วก็มี timing ที่เหมาะสม เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสายไฟเป็นอันดับต่อไปนะครับ ดูว่าจะได้อะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างครับ จากที่เราได้เปลี่ยนเอาสายไฟธรรมดาออกไป แล้วเราก็เปลี่ยนสายไฟ EDL เข้ามาเนี่ยนะครับ สิ่งที่ทำให้ผมประหลาดใจ ตื่นเต้น ปนฉงนสงสัยก็คือสายของเขาไม่มีบุคลิกเสียงเลยเหรอ เสียงเพลงเนี่ยยังเป็นเสียงเพลงเดิมๆ ไม่ได้มีความใส ไม่ได้มีเนื้อเสียงที่เพิ่มขึ้นแต่อย่างใด ผมมองว่าเมื่อ power amp เนี่ยทำงานได้ดีขึ้นจากกระแสไฟที่ดี เพียงพอ เขาก็จะสามารถแสดงรายละเอียด ซึ่งเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆออกมาได้ และอีกประการหนึ่งที่ผมฟังแล้วผมได้ยินชัดเจนเลยนะครับ ก็คือ น้ำหนักเสียงอ่อนแก่ ทุ้มที่มีน้ำหนักคมกระแทกกระชับ กับทุ้มที่มีความนุ่มนวลลึกและดิ่งลงไปที่พื้นเนี่ยแยกแยะได้ดีขึ้น เหมือนมีพลังแฝงมามากขึ้น โดยที่บุคลิกเสียงเนี่ยคงเดิม สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแล้วก็น้ำหนักเสียงแล้วก็พลังเสียงเนี่ยแหละครับ ซึ่งทำให้ผมประหลาดใจเลยทีเดียว ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับว่าถ้าเราเปลี่ยนสายลำโพงเข้าไปในระบบแล้วเนี่ยเสียงจะเป็นอย่างไร เมื่อสักครู่เนี่ยเราก็เปลี่ยนเอาสายลำโพงธรรมดาออกไป แล้วก็เปลี่ยนเป็นสายลำโพงของ EDL นะครับ เหมือนเดิมครับ บุคลิกเสียงหลักๆเนี่ยยังเหมือนเดิม ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเท่าไหร่นัก ฟังรู้สึกว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วล่ะ แต่เพราะว่าเสียงเนี่ยมันมีความช้าลง เหมือนตอนแรกๆเนี่ยนักดนตรีเนี่ยเขาเล่นกัน บรรเลงกันอย่างไม่มีการควบคุม เหมือนได้ conductor ที่มี คุณภาพ มาจัดรูปแบบวงให้ดีขึ้น การเปลี่ยนสายลำโพง EDL เข้าไปก็เป็นเช่นนั้นครับ เหมือนทุกอย่างเนี่ยถูกจัดองค์ประกอบให้ดีขึ้น สิ่งที่ผมสัมผัสได้บางอย่างก็คือว่า รายละเอียดเสียงอย่างเช่นเสียงกลอง หรือน้ำหนักเสียงเนี่ยทำให้เรารู้ว่าเป็นกลองแบบไหน ให้เรารู้สึกว่ามีผิวสัมผัสมีหรือแรงปะทะแรงกระทบเนี่ยชัดเจนขึ้น เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาเนี่ยถูกทำให้ดีขึ้นในทำนองเดียวกัน ก็คือเสียงไม่เร็วไม่ได้พุ่งเข้ามาหาอย่างที่ผมคิดนะครับ ว่าการที่เอาแม่เหล็กไปใส่ที่สายแล้วเนี่ยทำให้สัญญาณหรือว่ากระแสไฟเนี่ยวิ่งเข้ามาหาเราดีขึ้นเนี่ยทีแรกผมนึกว่าเสียงมันจะพุ่งมาซะอีก แต่ไม่ใช่ครับ มี timing ที่เหมาะสมก็คือมีจังหวะเร็ว จังหวะช้า แยกแยะกันอย่างละเอียดอ่อนครับ และที่สำคัญก็คือช่องว่างช่องไฟ แต่ละโน้ตเสียงเนี่ยนิ่งแล้วก็สงัดขึ้น ย้ำเน้นได้แบบจะแจ้งขึ้นด้วย โดยที่สามารถแสดงรายละเอียดของแต่ละโน้ตเสียงออกมาให้เรารับรู้ได้อย่างชัดเจนมากขึ้นครับ การใช้สาย EDL ทั้งเซตเนี่ยผมมองว่าเป็นทางเลือกที่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ถ้าท่านต้องการเปิดประสบการณ์ใหม่ในการฟังเพลงของท่าน ลองเปิดใจดูครับ กับ EDL เริ่มต้นจากสายสัญญาณ แล้วก็สายไฟแล้วก็สายลำโพง ท่านจะคิดว่า system ของท่านเนี่ยได้คุณภาพแบบนี้เลยเหรอ บุคลิก ที่แอบซ่อนเอาไว้ใน system ของท่านเนี่ยเป็นอย่างนี้เหรอ เขาไม่ได้เปลี่ยนบุคลิกเสียงในชุดของท่านนะครับ แต่เขาทำให้ มันออกมาได้อย่างมีอรรถรสรสชาติแล้วก็อย่างที่ควรจะเป็นได้อย่างมีคุณภาพครับ